ไม่คว่ำไม่คว่ำ
อ้าวแล้วแต่
ไม่คว่ำหรอก
ส้มตำทำเรียบร้อยต้มไก่ทำเรียบร้อยนะครับผมนี่ เอ้ยกินข้าวได้พี่น้องเอ้ยบาทนี่ กินข้าว เอาลุงนันมาถือนี่ไปได้ผมจะไปเอาขากล้อง ถือไว้ตรงนี้นี่ ถ่ายเบิ่งเพิ่นตักกับข้าวกับน้ำนี่เดี๋ยวบ่ต้องติ่งแห้งบ่ต้องงวกไปหันไปนี่เด้อ หัน ไปเลย
ว้าว อร่อย ไก่ อร่อย
นี่ลุงนันนะครับถือกล้องไว้รอนะครับ เราจะกินข้าวกัน ต้มไก่ แล้วก็ย่างไก่นะครับ หรือจี่ไก่มันดำ สุกล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่กำลังชิม ตักข้าวตักอะไรอยู่ มานี่ นี่ เราก็จะตั้งมุมกล้องตรงนี้นะครับเราจะได้กินข้าวด้วย
ลมเย็นๆสัก
ไปลุงนันไปล้างมือมาหากินข้าว
เอามากินข้าวกันปะ
ไป
ผมจะกินน้ำน้ำไก่เด้
ฮะ
ผมจะกินน้ำในจะค่ำเนี่ย
บ่ไปยัง
โยทั้งสี่
มากิน
มันนั่งอยู่ โอ้ขันจบ
ยกเอาเลยขันเจ้าของ นี่เป็นนี่ยัง นี่นะครับตามหลักอนามัยกินข้าวต้องล้างมือเดี๋ยวผมก็จะไปล้างด้วยกันนะครับ กินข้าว นี่ มาเลยลงนั้นมา ชาว YouTube ครับกินข้าวด้วยกันนะครับผม นี่ กำลังเตรียมอาหาร ครับหามุมที่จะได้เห็นทุกช็อตนะครับขออนุญาตล้างมือก่อนนะครับ
เปิดพัดลมเรา ร้อน
แก้วบักนาวให้เราบอกแก้วบักนาว
ไม่
บักนาวคนนี้ที่จะบอกบีบบักนาวตำแก้วหัวโปกอ่ะ
แจ่วอะไรล่ะ
ตำบักพริกโป๊กโป๊กโป๊กบีบบักนาวใช้
พริกโป๊ก
นี่
พริกดิบเนี่ยเหรอ
นี่เด้อแล้วคุณนั่งนี่เด้อ
พริกดิบนี่ใช่ไหม
พริกดิบที่หาหน่วยนะ มาลูกนั้นแม่ อ๋อเขาเห็นแล้วเขาก็ต้องกิน
ไม่ตกแรงๆเนาะร้อน
กินข้าวครับพี่น้องครับกินข้าวกับต้มไก่ เนี่ย
แล้วเราก็ไป เอา
ลุงนั้นนั่งพูดให้เพิ่นนั่งนี่ลุงนั้นนั่ง
ตัวอย่าง
ของเขาเจ้าบอก
ครับผมหาของเขา
มันข้างหลังไงข้างหลังไง
นี่เด้ อ้าว ไปก็มา ตั้งนี่ก็ได้ดิ
นี่คือข้าวมีสองอันอ่ะ
เอาไว้สำหรับคนที่ขี้ร้อน เป็นห่อนเป็น
ร้อนแล้วคนทำกับข้าวก็ร้อนอ่ะเนาะ
กิน
สบายลงมือแล้วมือของผมนะ
แซ่บเลยแหละ ต้มไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ผมตำด้วย กิน
เอาเห็นบ่ล่ะเครื่องใน เอาใส่บ่เครื่องใน
ฮะอยู่ไหน
บ่ต้องตรงนั้นเอาไว้กิน
เอาใส่บ่
บ่
เอาบ่บอกก็บ่เอาใส่เนาะ
บ่เห็นเด้
เออ
กินหลายๆมันจะได้อ้วน
ต้มกินไว้ต้ม
เมื่อน้ำเด้อ
กินก็เบิดเกิดเอาไว้ให้ตรงนั้นแล้วกิน
เอาไว้
บอก
ผมก็บ่กิน กินอยู่ผู้หมวดมาก
ไม่กินไก่หรอ
ผมบ่ค่อยกินเท่าไรหรอก ผมกินแนวผมอยากตั้งหาก ตั้งไหน
กาแฟ
เครื่องในมันนั่นเอาเมื่อน้ำ ใกล้ๆเนี่ยว่าจะเอาไว้เลย ผมจะหากินไม่หรอกแนวผมกินได้
ไก่
แซ่บแซ่บ
ต้องหวัดเราก็มากินของอยู่ในน้องกันวางเดือนนะ
ฟังอ้วนพูดบอก ฟังทีวีพูดนะ
ต้นเดือนมีนา
อืม
ผมบอกไก่ให้ตัวนึง
อืม
ไก่แม่ไก่ อันนี้ผมพูดบอกไก่แม่ไก่เมื่อไหร่
โอ้บ่เฮ็ดมันแล้ว มันใกล้ขู่วันบ่เนี่ย
ไก่หูนึงแม่นึงมันต้องบ่ตัวใหญ่
อืม
ไก่แม่ไก่ตัวใหญ่แหละไก่เต็มท้อง
อืม
เอ๊ะเอา
อืม
มันจะแซ่บเรากันต้มไก่แม่ไก่
อ๋อ บาปบาปบาปนี่ก็บาปไปยัง
น้ำบริการน้ำหน่อยสิอะไร
ครับคุณนายมันกินไก่
ทำไว้เลย กินแล้วก็กินซอยเนาะเอาน้ำ
เขาเนี่ย
แก้วไหม
เอา
อุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีกกินบ่ได้ก็ได้ให้ไก่นี่
อ่ะ
เสียสนจำได้บอกเพิ่นเอาประตูมาให้นะ เพิ่นว่าอยากไม่กินข้าวน้ำจากมืออยู่
บอก
แม่นกินฮอดอยู่กินฮอดลงนั้นอยู่ฝากความกินฮอดอยู่
ครับครับ
คนที่เอา ประตูอ่ะ
ครับคือได้อยู่
อืม
บางตัวคนฟังอยู่ว่าคนมีส่วนอยู่
อืม
หมู่อยู่ในบ้านหมู่นี่ผมก็ขอบคุณเขาเบิดนั่นล่ะ
อืม
ซุ่มลูกน้องผู้หมวดเขามาซอย
ขอบคุณแหละ มันหมุนคุณไม่ได้แล้วเขาเฮ็ดไปให้เฮา เอาน้ำหรือเดียวน้ำตัวนี้
โอ้น้ำเต็มอยู่
ตอนไปจด อยู่อบตเนี่ยคุณนายพาจดอยู่นั่น คุณนายบอกเขาว่า เงินพันกับไว้เล่าเด้อเงินพันที่เราจะอยู่เขาก็ให้ เขาให้ลูก
อืม
คือผมแจ้งรุ่นมูเฮ็ดรุ่นมูนะ
อืม
แมน
ก็เลยได้รุ่นมู
ช้าก็ต้องโอ้โห
ไปอย่างก็ให้ได้
ได้ของเดือนก้อนเลยอ่ะ
อืมเพิ่งได้นี่นะ
ได้
บาทโอ้
รุ่นมูเด้อ
เนาะ
ขอให้ได้
นั่น เงินของนั้นเขาเบิดเขตนะ
อืม
เขาเบิดเขต
อืม